มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า แจ่วบักเขือ แจ่วบักเขือไก่ย่างคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง แจ่วมะเขือไก่ย่างเหมือนเดิม ข้าวเหนียวคือเก่าอีกแล้วจ้า ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้คุยเอาพี่น้อง แซ่บ มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า แจ่วบักเขือ แจ่วบักเขือไก่ย่างคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง แจ่วมะเขือไก่ย่างเหมือนเดิม ข้าวเหนียวคือเก่าอีกแล้วจ้า มาพี่น้องจ๋า ไม่ต้องสาธยายหยังมากมายเนาะ กินข้าวกับแซ่บพี่น้อง ขอบคุณทุกการเยี่ยมชม กินให้ผ่องพรรณ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ๋า ผู้ใดมักคือผ่องพรรณก็มาจ้ะ อร่อยนำกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เพิ่นเลยนี่ยังอ่ะ แซ่บคาถุง แซ่บคาถุงพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บแฮง แจ่วบักเขือ กินง่ายๆ ติ อร่อยจริง เติมแฮงนำกันพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะเด้อ ไก่ย่างคือเก่า แซ่บง่ายๆ จ้ะ ไก่ย่างร้อนๆ นะพี่น้องนะ อร่อยจริง แจ่วบักเขือใส่ปลาทูหรือซุปมะเขือ แบบนัว อร่อยง่ายๆ เลย แจ่วบักเขือ กินง่ายๆ ติ คุยเอาพี่น้อง ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้ะผู้ใดมักคือพองพันกับมาจ้ะอร่อยนำกัน ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้ะผู้ใดมักคือพองพันกับมาจ้ะอร่อยนำกัน อร่อย แซ่บแห้งพี่น้อง คนเลยนี่ยังอ่ะ แสบผ้าถงแสบผ้าถงพี่น้อง รีบกิน มาเลือกผู้ใดบ่ทันกินข้าวพี่น้องจ้ะ มันแซ่บนำกันจ้ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทู ไก่ย่าง อร่อยง่ายๆเลย ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้ อร่อยจริง คุยเอาพี่น้อง คนเลยนี่ยังอ่ะ แสบผ้าถงแสบผ้าถงพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องจ้ะมา อร่อยง่ายๆคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ มื้อนี้เพิ่มแจ่วเพิ่มแจ่ว แจ่วมะเขือ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องแซ่บนำกัน ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องจ้ะมา อร่อยง่ายๆคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ มื้อนี้เพิ่มแจ่วเพิ่มแจ่ว แจ่วมะเขือ แซ่บแห้งพี่น้อง ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้ะผู้ใดมักคือพองพันกับมาจ้ะอร่อยนำกัน คนเลยนี่ยังอ่ะ แสบผ้าถงแสบผ้าถงพี่น้องอ๋อแสบนัว คุยเอาพี่น้อง แจ่วบักเขือ กินง่ายๆ แจ่วบักเขือ กินง่ายๆ แซ่บแฮง อร่อยจริง อร่อยจริง รีบกิน มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวพี่น้องจ้ะ มาแซ่บนำกันจ้ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทู ไก่ย่าง คุยเอาพี่น้อง จนจบแล้วจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ เบิ่งคลิปบ่ทันจบอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านนะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องจ้ะ คำนี้เพื่อพี่เพื่อนน้องนะจ้า ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้ะ ผู้ใดมักคือพองพันกับมาจ้ะ อร่อยนำกัน เติมแฮงนำกันพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ ไก่ย่างคือเก่า แซ่บง่ายๆ จ้ะ ไก่ย่างร้อนๆ นะพี่น้องนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้ะ ผู้ใดมักคือพองพันกับมาจ้ะ อร่อยนำกัน คุยเอาพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย อร่อยจริง แซ่บแฮงพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องจ้ะ มา อร่อยง่ายๆ คือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ มื้อนี้เพิ่มแจ่ว เพิ่มแจ่ว แจ่วมะเขือ คนเลยนี่ยังอ่ะ แซ่บคาถุง แซ่บคาถุงพี่น้อง คุยเอาพี่น้อง แจ่วบักเขือ กินง่ายๆ ปี อ๋อ แซ่บนัว ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องจ้ะ ผู้ใดมักคือพองพันกับมาจ้ะ อร่อยนำกัน อีหลีจ้ะพี่น้อง แซ่บนำกัน อร่อย แซ่บแฮงพี่น้อง